เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
เรื่องกล้วยๆของกล้วยต้นเดียว ที่สามารถนำมาสร้างประโยชน์ได้ทุกส่วนตั้งแต่ผลทานอร่อย ใบตองที่นำมาใช้ประโยชน์มากมาย หรือแม้กระทั่งต้นที่ใครหลายคนมองข้าม แต่ชาวบ้านที่ตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานำกล้วยมาใช้ประโยชน์สร้างสรรค์สร้างมูลค่าเพิ่มเป็นงานหัตถกรรมที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนในชื่อของกลุ่มกอตานีค่ะ
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนที่เนี่ยค่ะปลูกต้นกล้วยพังลาหรือที่เรียกว่าต้นกล้วยตานีเป็นอาชีพหลัก
กล้วยตานีหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพังลานี้นะคะมีปลูกกันมากในพื้นที่เนื่องจากชาวบ้านจะนำส่วนของใบไปใช้ห่อขนมเพราะว่ามีความทนทานเหนียวไม่ว่าจะนำไปนึ่งหรือปิ้งก็ไม่แตกง่ายค่ะ
เขาเอาไปห่อหนูขนมพาไปห่อเหนียวปิ้งเหนียวอะไรห่อได้พี่ มันพิเศษกับกว่ากล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ามันเกลี่ยมมันก็มันแตกอีละห่อถึงกล้วยนี้มันนิ่มมันไม่แตก
พอต้นกล้วยมันเริ่มออกปีอ่ะใบก็จะมีขนาดเล็กลงเขาก็จะตัดลำต้นนั้นทิ้งไปลำต้นของมันเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกเขาก็เลยเอาต้นกล้วยต้นนี้นะคะ ไปกรีดเป็นเส้นๆแล้วตากแดดให้แห้งแล้วนำมามัดอาหารมัดผักเป็นภูมิปัญญาที่ใช้กันสืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน
ต้นกล้วยที่ตัดแล้วนะคะจะนำไปทำเชือกกล้วยโดยจะค่อยๆลอกกาบกล้วยออกทีละชั้นจากนั้นก็จะกรีดให้เป็นเส้นเท่าๆกันค่ะ พอกรีดกาบกล้วยจนหมดแล้วนะคะแม่ก็จะนำไปตากแดดให้แห้งค่ะ
ไอ้นี้ผ่านมาประมาณ สามสี่ เดชนะคะ ถ้าแล้วแต่ภูมิอากาศนะคะ ถ้าภูมิอากาศไม่ค่อยดีก็ประมาณ หกเจ็ด วันนะคะ
หลังจากได้เชือกกล้วยที่แห้งสนิทแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะนำไปสานขึ้นรูปเป็นกระเป๋าแม่แม่บอกว่าต้องนำเชือกกล้วยที่ได้ไปรีดให้แบนค่ะเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้งานซึ่งแต่ละชิ้นงานนั้นนะคะก็จะใช้เชือกกล้วยที่มีขนาดแตกต่างกันถ้างานไหนละเอียดมากก็จะใช้เชือกเส้นเล็กที่เกิดจากการใช้เข็มกรีดให้เล็กลงทีละเส้นก่อนที่จะนำมาสานค่ะ
เอามารีดเอามาแต่งเส้นให้มันสวย แล้วเอาไปทำกระเป๋า ถ้าไม่รีดเดี๋ยวมันจะไม่สวยค่ะ มันแข็งเส้นมันจะไม่สวยค่ะ ต้องเอาไปไปฉีดน้ำนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่ฉีดแล้วมันจะแข็งค่ะ มันจะถักไม่ได้เลย
งานจักสานของเราเนี่ยนะคะ เราใช้ทุกส่วนให้เกิดประโยชน์มากที่สุด พี่จะไม่คิดแบบสักคนเดียว เราจะให้ชุมชนของเราทุกคนมีส่วนร่วมในการออกแบบผลิตภัณฑ์ สินค้าของเรานะคะจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือทุกส่วนเราจะเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการเย็บสาย เราก็เย็บกับเชือกกล้วย เราไม่ได้นำวัสดุอื่นมาปะปนเลยนะคะ และสามารถซ่อมแซมได้ด้วยนะคะ สีดำนะคะ เป็นสีจากกาบนอกของต้นกล้วยซึ่งมีปีละครั้ง ส่วนนี้แหละค่ะที่เราจะเอามาตัดลายสานของกระเป๋าเพื่อสร้างอัตลักษณ์ สร้างความโดดเด่นโดยไม่ผ่านกระบวนการย้อมเลย ยิ่งใช้สีก็ยิ่งเข้มขึ้นก็ยิ่งสวยนะคะ มันจะไม่มีการลอกไม่มีการสีตกเลยนะคะ ทำให้ที่นี่สินค้าก็เลยแตกต่างจากที่อื่น ด้วยความเป็นงานธรรมชาตินะคะ เรื่องปัญหาที่เราเจอก็คือเรื่องเชื้อรา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกค้านำมาใช้ให้ถูกวิธี มันก็จะลดปัญหานั้น ก็คือเวลาใช้เราก็เอาไปตากแดดบ้าง เหมือนเราใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะ ถ้ามันมีความสกปรก เราก็นำไปซัก เชือกกล้วยกระเป๋าเชือกกล้วยของเราก็เหมือนกันนะคะ สามารถซักทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ เมื่อซักทำความสะอาดได้แล้วเนี่ย เราก็นำมาผึ่งแดดหรือผึ่งลมบ้าง แล้วก็จะยืดอายุการใช้งาน ที่นี่นะคะ มันมีภูมิปัญญาที่ทรงเสน่ห์และคุณค่า พี่คิดว่าภูมิปัญญาที่เนี่ยควรอนุรักษ์และเก็บรักษาไว้ อีกทั้งวัตถุดิบอ่ะมันมีอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว ถ้าเราคนรุ่นใหม่ไม่เข้ามาต่อยอดหรือพัฒนา ภูมิปัญญานี้ก็จะหายไป เราคนรุ่นใหม่ควรจะเก็บตัวนี้แล้วส่งต่อให้กับรุ่นอื่นๆ
กระเป๋าสวยๆจากกล้วยตานีจ้าทนทานแข็งแรงค่ะ ใช้ได้เป็นสิบสิบปีเลยผ้าตลาดก็ได้ เที่ยวก็ดี นิ่มเลย
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ กระเป๋าเชือกกล้วยสวยๆ จากฝีมือของชาวบ้านกลุ่มกอตานี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร